ชื่ออะไรอ่ะ ถามเนี่ยชื่ออะไร
ไม่ต้องเลยหนูงอน
อ้าว งอนเรื่องอะไรอ่ะ
ก็เมื่อกี้พี่ว่าหนูอ่ะ
ว่าอะไรอ่ะ
ว่าตอนแรกพี่ถามหนูว่าหนูจะกินอะไรไหมอ่ะพี่ไม่ง้อหนูเลยอ่ะ
อ๋อ ก็ตอนนั้นไม่ได้ชอบตอนนี้ชอบแล้วอ่ะ
ไม่รู้แหละหนูงอน
โหแก จริงที่
จริง
อย่างงอนนักเลยอย่างงอนนักเลยที่รักเดี๋ยวนี้ชักจะงอนกันใหญ่ เพียงนิดเดียวทำหน้างอเพียงพี่งอน้องก็ไม่ได้จะเอาอย่างไงเล่าที่รักจ้า จับหน่อยได้ไหม กอดหน่อยได้ไหม จูบหน่อยได้ไหม ขอจูบไม่ได้สักทีควักขี้ให้มึงดม โบ๊ะ
ชื่นใจ
ชื่นใจ ชื่นใจเตะหน้าเลย
ผู้หญิงเบาๆดิ
ทำไมอ่ะ
เออ
ปล่อย
เดี๋ยวร้อยคู่กูบ้าง นี่เดี๋ยวดูคู่นี้ เธอจะ
รอดูดิ
ที่ผ่านมาไม่ดีเลยรุนแรงกันจังเลย
ไม่เป็นไรค่ะ
ผู้หญิงก็ต้องอ่อนโยนสวยๆอย่างเงี้ยต้องทนุถนอมก็ไว้
พูดไปเนี่ย
พี่พูดเรื่องจริงอะน่ารักอย่างเงี้ยโอ้ได้เป็นแฟนรักตาย มีลูกมีผัวยังเดี๋ยวจะให้แม่ไปขอ ชมพี่บ้างเด็ก
ให้ชมพี่เหรอ
ชมพี่บ้างเด็ก
พี่ก็หน้าตาหล่อเนาะ
เหรอ
ใช่จ้ะ
โอ้จาน่ารัก
มันกระเทียมกูไงเนี่ย
หายที่มึงตบกูอย่างกับลูกเลี้ยงเลยอ่ะ
กูเขินอ่ะ
มาเที่ยวดีกว่าสมานจ๋าจูบเย้ยจันจ้า
จ้าจ้า
โอ้นวลละอ๋อน้องจะเนียมอายไปทำไมหันมาไกลๆสิจะอายไปไหนกัน โอ้นวลละอ๋อน้องจะเนียมอายไปทำไมหันมาไกลๆสิจะอายไปไหนกัน โอ้ เดี๋ยว
อะไร
หายไม่ร้องอ่ะ
ร้องไม่เป็น
เอ้า เดี๋ยวจับแม่งยัดใส่เมนซะนี่
อะไรกูร้องไม่เป็นกูผิด
มึงบ้าก็มึงก็ร้องต่อกูดิ
ร้องว่าอะไร
อุ้ยไม่เอาอุ้ยไม่เอาเขารู้ทันน้องอายพระจันทร์ดูสิท่านกำลังมอง
แค่นี้นะ
แค่นี้แน่
โอ๊ยร้องได้
หายคอยรอบ มึงอายไหมคนเยอะแยะมึงร้องไม่ได้เลย โอ้นวลละอ่อนจะเนียมอายไปทำไมหันมาไกลๆสิจะอายไปไหนกัน
โอ๊ยไม่เอาโอ๊ยไม่เอากูรู้นะ
เออ
อาย
ถึงจะมองก็ไม่เห็นเป็นอะไรท่านก็คงเป็นใจอยากให้เราสมปอง จันไม่มองและจันไม่มอง ไม่เอาแล้ว หายไม่เอาไม่ทุกเพลงเลย ไม่เอามึงแล้วกูไปแล้ว